ไปฟังกันต่อเลยนะคะ
ตอนที่ หนึ่งพันสิบเอ็ด ผ่านสายฝนที่โปรยปราย ปูริเกอร์และเจี้ยงเชิงหวินจึงมาถึงหน้าประตูร้านหยวนกวย อาจารย์ ปูริเกอร์กล่าวคำอย่างนอบน้อมต่อหยวนกวยที่อยู่ในร้าน อรุณสวัสดิ์เถ้าแก่หยวน เจี้ยงเชิงหวินกล่าวทักทาย ตอนนี้บรรดาลูกค้าต่างทราบเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือหยวนกวยไม่ชอบถูกผู้อื่นเรียกเป็นเทพแห่งอาหาร แต่ชอบคำเรียกหาเถ้าแก่หยวนมากกว่า หยวนกวยพยักหน้าตอบรับ หลังมองดูเวลาเขาจึงเปิดหม้อหนึ่ง ไอน้ำสีขาวฟุ้งกระจายไปปกคลุมประตูหน้าร้านหยวนกวย มันมาพร้อมกลิ่นหอมหวนดึงดูด เหล่านี้ยังผสมผสานไว้ด้วยกลิ่นของซากุระ มันคือกลิ่นปิดท้ายที่ประทับอยู่นานและช่วยยกระดับกลิ่นโดยรวม เจี้ยงเชิงหวินกลืนน้ำลายอึกใหญ่ ความหิวโหยจากกระเพาะอาหารกำลังร่ำร้องบอกให้เขาทราบ ว่าที่เห็นตรงหน้านี้ต้องกินให้ได้ รสชาติเช่นนี้ต่อให้พ่อครัวที่ตระกูลเก่งกาจกว่านี้สักหลายสิบเท่าก็คงเทียบไม่ได้ เสียงของเจิ้งจวินพูดอุบอิบพร้อมสูดเอากลิ่นอาหารร้อนฉุยเข้าจมูก อาจารย์จึงเป็นเทพแห่งอาหารของทวีปเทียนหลัน คงแปลกแล้วถ้าเทียบกับเทพแห่งอาหารได้ ปูริเกอร์ตอบกลับไปอย่างไม่คิดอะไร เพราะความสนใจตอนนี้มองแต่อาหารในมือ มื้อเช้าที่ร้านน้อยหยวนกวยขายวันนี้คือเค้กข้าว เพราะใช้ดอกซากุระเป็นส่วนผสม มันจึงมีรสชมพู่อ่อน พร้อมให้เห็นรู้สึกสดชื่นจากผลไม้หลากหลาย ยามได้ทานกลิ่นของผลไม้วิญญาณหลากหลาย รวมเข้ากับกลิ่นซากุระปิดท้าย รวมถึงความหอมหวนของข้าว เหล่านี้จึงเป็นเสมือนกลิ่นของป่าที่พัดพาออกมาและผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวกับรสชาติ หยวนกวยได้ยินคำของคนทั้งสองสีหน้านั้นไม่แปรเปลี่ยนแต่อย่างใด เมื่อก้าวถึงระดับนี้เขาแทบไม่คิดนำคำของผู้อื่นจากโลกภายนอกมาใส่ใจ อาจารย์ซากุระในเค้กข้าวนี้ไม่ใช่ว่ามาจากร้านของเถ้าแก่หรือ ปูริเกอร์อดไม่ได้ที่จะถาม ใช่ หยวนกวยพยักหน้ารับ เป็นดอกซากุระจากหมู่บ้านซากุระ กล่าวถึงเรื่องนี้ต้นซากุระที่หมู่บ้านซากุระเหมือนว่าทุกเช้าก็จะมีสภาพเดิม เจียงเจิงหวินใช้นิ้วจรดคางครุ่นคิด แต่ก็มีบางครั้งที่จะนำดอกดอกตูมดูลดน้อยลงไป ได้ยินจากเถ้าแก่ว่าต้นซากุระในร้านจะกลับคืนสภาพเดิมทุกตอนเช้า หยวนกวยกล่าวบอก ผู้ลิเกอร์ไม่ได้เผยสีหน้าแปรเปลี่ยนแต่อย่างใด ทว่าพยักหน้ารับ เป็นเช่นนี้ เขาทราบดีตราบเท่าที่เกี่ยวข้องกับร้านต้นตำรับต่อให้เกิดจินตนาการเกินจินตนาการถึงขนาดไหนก็ถือเป็นเรื่องปกติ ตอนนี้ผู้คนต่างมาเริ่มต่อแถวกันซื้ออาหารเช้าจากร้านของหยวนกวยกันแล้ว เมื่อซื้อเสร็จเรียบร้อยพวกเขาจะเดินเข้าตรอกไปต่อที่ร้านต้นตำรับ เถ้าแก่อรุณสวัสดิ์ ปูริเกอร์เมื่อได้เดินเข้ามาในร้านพร้อมได้เห็นเรื่องราวคำหนึ่งจึงชะงักงัน เหมือนว่าจะมีไม่ใช่คนแรกแล้วสิ เจียงเจิงหวินตบไหล่พร้อมกล่าวบอก ที่ทั้งสองได้เห็นคือลั่วฉวนที่กำลังอธิบายสินค้าภายในร้านให้ปิงชวนและจากมุมของพวกเขาตอนนี้จึงได้เห็นเพียงแผ่นหลังของปิงชวน ก็ประมาณนี้ที่เหลือลองเดินรับชมดู ลั่วฉวนพบเห็นปูริเกอร์และเจียงเจิงหวินเข้ามาในร้านก็ตก็ตอนนี้ดวงตาสีแดงของปิงชวนมองไปที่ลั่วฉวนก่อนจะพยักหน้ารับเบา จากนั้นจึงเดินไปยังชั้นที่มีโทรศัพท์พิเศษวางอยู่ เพราะจากที่ลั่วฉวนแนะนำสินค้าที่ควรซื้อตั้งแต่มาถึงร้านคือโทรศัพท์พิเศษ ถัดจากนั้นมันจะช่วยอำนวยความสะดวกหลายอย่างให้ จนกระทั่งถึงตอนนี้เจียงเจิงหวินกับปูริเกอร์ก็ยังไม่ได้เห็นใบหน้าของปิงชวน เถ้าแก่ลูกค้าใหม่หรือ เจียงเจิงหวินเดินไปถึงข้างกายลั่วฉวนพร้อมหันมองทางปิงชวน ใช่ ลั่วฉวนพยักหน้ารับ ปูริเกอร์มองที่ปิงชวนพร้อมขมวดคิ้วความรู้สึกเขาคือคุ้นเคยราวกับพบเจอนางมาก่อน ใช่แล้ว ในร่างในชุดดำเมื่อคืน ปูริเกอร์หาต้นตอความคุ้นเคยได้พบ เพราะด้านหลังที่ได้เห็นนั้นเหมือนดังบุคคลในชุดดำเมื่อคืน เถ้าแก่ ปูริเกอร์คิดบอกลั่วฉวน ตอนนี้เองที่ปิงชวนหันมาเพราะต้องการจะสินค้าบนชั้นอื่น และก็เป็นตอนนี้เองที่ใบหน้าของนางเผยให้เจียงเจิงหวินกับปูริเกอร์ได้เห็น ทั้งสองถึงกับเบิกตากว้างประหลาดใจ พวกเขาหาได้คาดคิดไม่ว่าร่างภายใต้ชุดคลุมดำจะเป็นสตรีที่งดงามคนหนึ่ง เป็นอะไรไปแล้ว ลั่วฉวนเอ่ยถาม <coughs> ไม่ไม่มีอะไรขอรับ ผู้ลิเกอร์กระแอมไอกลบเกลื่อนลั่วฉวนคาดเดาได้จากสีหน้าของผู้ลิเกอร์แล้ว แต่เขาก็ไม่คิดที่จะกล่าวอะไรออกไป ขณะที่เขา จึงเดินกลับไปยังหลังโต๊ะรับเงินและนำโทรศัพท์วิเศษออกมา ทางด้านผู้ลิเกอร์ไม่อาจยับยั้งความสงสัยในใจได้อีก ตอนนี้จึงเดินตามมาที่โต๊ะรับเงิน เถ้าแก่ นางมาที่ร้านต้นตำรับตั้งแต่เมื่อคืนใช่หรือไม่ ผู้ลิเกอร์กล่าวถามเสียงเบาแม้เขาส่งข้อความแชทหาลั่วฉวนไปแล้วแต่ก็รู้สึกว่าหากได้ถามด้วยตนเองจะคล้ายคลายความสงสัยได้มากกว่า ใช่ ลั่วฉวนพยักหน้ารับเขาไม่ประหลาดใจกับคำถามของอีกฝ่าย เจี้ยงเจิงจวินได้ที่ไม่คิดอะไรมากตอนนี้เดินไปยังชั้นวางสินค้าพร้อมต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพราะเค้กข้าวเพียงหนึ่งก้อนไม่พอให้เขาได้อิ่มท้องในยามเช้า ประหลาดใจหรือ ลั่วฉวนเอ่ยถาม เออประหลาดใจมาก สีหน้าของปูริเกอร์จริงจังพร้อมหันมองทางปิงชวน ไม่นึกเลยว่ายอดฝีมือชุดดำผู้นั้นจะมีรูปลักษณ์เช่นนี้ ในความคิดของเขาอีกฝ่ายคือตัวตนอันลึกลับ สวมใส่ชุดดำและหน้ากากปกคลุมใบหน้าย่อมต้องเหมือนตัวร้าย หรือไม่ก็เป็นคนที่หน้าโหด หรือไม่ก็อาจจะเป็นมือสังหารกระหายเลือด ไม่เกินเลยหากจะกล่าวด้วยซ้ำว่าเป็นตัวตนเหมือนมนุษย์ เช่นเบื้องหลังหน้ากากคือหัวกะโหลกที่มีดวงตาอัคคีสีน้ำเงินลุกโชน หรือไม่ก็ใบหน้าเหมือนดังอสรพิษ ทั้งหมดนี้ไม่มีภาพของหญิงงามเยาว์วัยอยู่เลยแม้แต่น้อย เหยาซื่อหยานกลับลงมาจากชั้นสองไม่ช้าจึงได้เห็นปิงชวนที่กำลังหยิบสินค้าจากชั้นวางพร้อมเผยสีหน้ายิ้มขณะมองไป ทุกสินค้าที่มีขายในร้านต้นตำรับเหมือนกันหมด ปิงชวนก็เพียงหยิบมาเท่านี้ก็คล้าย มากพอให้นางได้ยินดีแล้ว เหมือนจะได้เวลาแล้ว ภายในห้วงมิติย่อยร่างอันงดงามอาจหาญของมังกรทองฉับพลันลืมตาตื่น พลังงานจากร่างมังกรนั้นแตกต่างจากพลังวิญญาณ และเพียงพริบตาม่านพลังแสงได้ปรากฏมันเริ่มปกคลุมร่างกาย จนหมดสิ้นเมื่อมองเมื่อเมื่อม่านพลังหดขนาดลงร่างมังกรจึงเริ่มหม่นแสงก่อนจะย่อขนาดกลับกลายเป็นมนุษย์ อันเหวยหยานมองพลังงานในมือและ ยื่นออก ม่านแสงปรากฏตรงหน้าราวกับผืนน้ำที่แปรเปลี่ยนเป็นสีสันมันคือเส้นทางมิติ จะนำออกไปสู่โลกภายนอกร่างกายภาพ ของมังกรนั้นช่วยให้อันเหวยหยานไม่โดนผลกระทบจากการเคลื่อนย้ายมิติหลังก้าวเดินเข้ามา ม่านแสงสภาพรอบด้านจึงเริ่มบิดเบี้ยวก่อนที่นางจะปรากฏตัวกลิ่นอายของฝนที่ตกพร้อมสายลมเย็นเริ่มปรากฏเสียงเสียงตกกระทบพื้น ดินดังจากทั่วทิศให้ได้ยิน ตอนที่หนึ่งพันสิบสองหากเทียบกับโลกภายนอกมิติย่อยนั้นออกจะเงียบงันจนเกินไปความคิดเช่นนี้ปรากฏขึ้นในใจของอันเหวยหยานอย่างไร้สาเหตุรับชมร้านต้นตำรับที่อยู่ตรงหน้าความคิดของนางจึงปล่อยทิ้งไว้เรื่องราวผิดคาดเมื่อวานก่อนคือค่าประสบการณ์ที่ใช้สู้ระดับสิบ สี่สิบนั้นมากเกินกว่าที่คิดและวันนี้นางต้องเพิ่มระดับให้สำเร็จ เถ้าแก่ในร้านมีอะไรใหม่มาบ้างไหมอันเหวยหยานถามไป เรื่อยขณะเดินเข้ามาในร้าน ไม่มี ลั่วฉวนตอบกลับโดยไม่เงยหน้ามอง ข้ารอสินค้าใหม่ของทางร้านอยู่นะอันเหวยหยานเผยยิ้ม ห่างตานางตอนนี้ฉับพลันพบเห็นบางอย่างจนต้องหันมองทางบริเวณชั้นวางสินค้ารอยยิ้มที่ใบหน้าค่อยเลือนหายความซับซ้อนปรากฏในดวงตาลั่วฉวนตระหนักทราบอาการแปลก ไปของอันเหวยหยาน จึงประหลาดใจครั้งครั้งนางพบเจอราชินีไซเรนก่อนหน้านี้ก็มีอาการเช่นเดียวกันนี้เกิดขึ้น หรือว่าปิงชวนจะเป็นเหมือนดังชาวไซเรน เถ้าแก่นางมาถึงที่นี่เมื่อไหร่กันอันเหวยหยานชี้ไปที่ทางปิงชวนเมื่อคืนนี้ แต่ตอนนั้นร้านปิดทำการแล้วดังนั้นจึงมาอีกครั้งตอนเช้าวันนี้ ลั่วฉวนกล่าวบอกอันเหวยหยานพยักหน้ารับโดยไม่กล่าวอะไรตอบ รู้จักกันหรือ เหยาซือหยานทราบตัวตนของอันเหวยหยานตอนนี้จึงเกิดสงสัยอันเหวยหยานส่ายศีรษะจากน้ำเสียงนั้นคล้ายมีความรู้สึกอันซับซ้อนคงอยู่ ข้าเพียงเห็นนางเมื่อวันนี้ เหยาซือหยานทราบว่าอันเหวยหยานไม่คิดกล่าวต่อดังนั้นจึงเลือกจบบทสนทนาขณะมองไปที่ปิงชวนอันเหวยหยานขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เถ้าแก่คล้ายนางจะแตกต่างไปจากเมื่อวานนะ ใช่ทางเราใช้วิธีการเดียวกันกับที่เคยช่วยยี่ล่า ลั่วฉวนกล่าวบอกอันเหวยหยานมีสัมพันธ์อันดีกับชาวไซเรน ได้ทราบว่ามีผลไม้ที่ชำระล้างวิญญาณได้ก็ใช่แต่รสชาตินั้นเกินคำบรรยายของมนุษย์ทั่วไปจะคาดคิดถึงได้สำหรับลูกค้า ที่ไม่ทราบเรื่องของล้ำค่าดังกล่าวถือว่าเป็นความเมตตาจากเถ้าแก่แล้ว และไม่ทราบว่าทำไมใจลั่วฉวนพลันเกิดความรู้สึกประหลาดอย่างไม่ทราบสาเหตุ เขาจึงต้องหันมองรอบด้วยความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ทางด้านปิงชวนตอนนี้เลือกซื้อสินค้าเรียบร้อย นางกำลังถือโทรศัพท์พิเศษในมือพร้อมเผยสีหน้ายุ่งยากใจ หลัง ลังเลอยู่พักหนึ่งนางคล้ายตัดสินใจได้เป้าหมายคือเหยาซือหยานที่โต๊ะรับเงิน เมื่อมาถึงโต๊ะดวงตาสีแดงนั้นจึงจับจ้องเหยาซือหยานตระหนักถึงสายตาพร้อมโทรศัพท์พิเศษในมือ นางจึงทราบว่าเรื่องราวเป็นมายังไง ให้ข้าสอนให้เอง อันเหวยหยานกล่าวคำเสนอตัวมองทางปิงชวน ปิงชวนหันมองทางเหยาซือหยาน จากนั้นจึงเป็นอันเหวยหยานราวกำลังชักชั่งใจ แต่หลังผ่านความเงียบงันไปหลายวินาที นางค่อยพยักหน้ารับ มากับข้า อันเหวยหยานคว้ามือปิงชวนเอาไว้เดินไปทางเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง เหยาซือหยานถอนสายตากลับหันมองทางลั่วฉวน เถ้าแก่อันเหวยหยานเหมือนจะรู้จักปิงชวนนะ ใช่ ลั่วฉวนรับคำ แต่นางไม่อยากพูด อันเหวยหยานคล้ายรู้เรื่องราวมากมาย แต่นางไม่เคยบอกลั่วฉวนราวกับกำลังหวาดเกรงอะไรบางอย่าง แม้ลั่วฉวนสงสัยระดับหนึ่ง แต่เขาก็ไม่คิดปิดบังคับ บังคับให้นางบอกกล่าว เพราะนั่นไม่ใช่นิสัยของเขา ทราบแล้ว เหยาซือหยานถอนหายใจอับจนจากนั้นจึงนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมาคิดเนื้อหางานต่อ ปิงชวนรับรู้ได้ถึงพลังอันแปลกประหลาดที่แตกต่างระหว่างหญิงสาวตรงหน้ากับผู้อื่น และมันเป็นออร่าที่ทำให้นางรู้สึกสบายใจ ปฏิกิริยาตอบสนองมีไม่มากแต่ภายใต้คำอธิบายของอันเหวยหยานนางจึงเริ่มเข้าใจการใช้งานโทรศัพท์พิเศษขึ้นมา ทางด้านเหวินเทียนจีหลังกลับจากร้านขายของหยวนกวยเมื่อวานนี้ก็เดินทางกลับตำหนักจักรกลสวรรค์ผ่านทางค่ายอาคมเคลื่อนย้ายศูนย์กลาง ทำไมเจ้าตำหนักกลับมาอย่างกระทันหันเช่นนี้ ทั้งยังเก็บตัวในหอตำราอยู่หลายวัน ไม่ทราบเลย แล้วก็ไม่ควรทราบด้วย พวกเราจะเข้าใจอะไรเจ้าสำนักได้เหรอ หากเขาเข้าใจไม่งั้นก็คงเป็นเจ้าสำนักแล้วมั้ง ไม่เอานะ หอตำหนักตำราที่ตำหนักจักรกลสวรรค์คือสถานที่รวมแหล่งความรู้อันสูงส่งสุดของทวีปเทียนหลัน กระนั้นก็มีเพียงบันทึกส่วนน้อยที่กล่าวถึงเรื่องราวจากยุคโบราณอันไกลโพ้น และเหมือนว่าบันทึกของ ช่วงเวลาโบราณทั้งหลายจะถูกลบเลือนไปโดยพลังอำนาจที่เปรียบดั่งเทพ ตอนนี้หากจะมีเหลือก็คงเป็นเพียงความหวาดกลัวต่อเภทภัยที่บอกเล่าสืบต่อกันมา อยู่ไหนกันนะ เหวินเทียนจีขมวดคิ้วพร้อมพลิกหน้าตำรา ทั้งหอตำราแห่งนี้มีค่ายอาคมคุ้มกัน ดังนั้นจึงไม่มีฝุ่นเกาะตำราแต่อย่างใด ตำราส่วนใหญ่ที่บันทึกประวัติศาสตร์โบราณเอาไว้จะใช้วัสดุพิเศษในการจัดทำ กาลเวลาจึงส่งผลต่อพวกมันก็เพียงน้อยนิด สุดท้ายแล้วเหวินเทียนจีจึงมาหยุดตรงหน้าชั้นตำรา ในมือนั้นถือตำราปกสีดำเอาไว้ ริมฝีปากกำลังอ่านตัวอักษรด้วยเสียงอันเบาค่อย ลืมเลือนตัวตน ไม่มีผู้ใดทราบต้นตอการลืมเลือนรวมถึงการเร่ร่อนในโลกประหนึ่งภูตผี ในทุกช่วงเวลา มันจะเกิดเหตุการณ์ปกติอันร้ายแรงบ่อยครั้งจะทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ จากนั้นจึงหายไป และเมื่อกลับมาปรากฏอีกครั้ง พลังอำนาจของมันจะลดทอนลง ถึงกระนั้นก็ยังคงเร่ร่อนหลอกหลอน วนซ้ำไป บันทึกโบราณมีเพียงไม่กี่คำที่เขียนเอาไว้ หลังได้อ่านข้อความสงสัยในใจของเหวินเทียนจีก็ยังไม่ได้รับคำตอบแต่ยิ่งคำถามผุดขึ้นมากเท่าใด นี่มันอะไรกัน เขาพึมพำกับตนเอง หลังการปรากฏตัวครั้งทันพิบัติบรรพกาล มันมีสาเหตุอะไรจึงหายไปและกลับมาใหม่อีกครั้ง คำถามของเขานี้ไม่มีผู้ใดตอบได้ ณ ร้านต้นตำรับ อันเหวยหยานและปิงชวนนั่งใกล้กัน และตอนนี้ในร้านก็ยังมีคนไม่มาก ปิงชวนถือโทรศัพท์พิเศษพลางเรียนรู้การใช้งานแอปพลิเคชันทั้งหลายโดยอันเหวยหยาน เวลาผันผ่านลูกค้าเริ่มมาเยือนร้านคนแล้วคนเล่าและก็เป็นดั่งลั่วฉวนคาดทั้งสองกลายเป็นจุดดึงดูดความสนใจของบรรดาลูกค้า ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่พ้นปิงชวนดวงตาสีแดงเส้นผมสีเงินใบหน้างดงามหมดจดสิ่งสำคัญอื่นใดคือชุดคลุมสีดำตัวใหญ่และที่อยู่เคียงข้างคืออันเหวยหยานลูกค้าส่วนใหญ่ต่างรู้จักนางดี นั่นคือผู้ชนะเลิศศึกชิงสิทธิ์การซื้อวาหยกครั้งสุดท้าย ตอนนี้ลูกค้าหลายคนจึงเริ่มคาดเดาความสัมพันธ์ระหว่างสตรีโฉมงามในชุดดำและอันเหวยหยาน ตอนนี้กระแสพี่น้องมาแรงเป็นอันดับหนึ่งอย่างไรแล้วร่างของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ใช่แตกต่างกันมากนักแน่นอนว่าเหล่านี้เป็นเพียงข้อสงสัยของลูกค้าคนอื่น เถ้าแก่เล่นโกะกันไหม อู่เทียนเดินเข้ามาสอบถาม โกะนั้นไม่ค่อยได้รับความนิยมในหมู่วัยรุ่น ขณะที่ในหมู่รุ่นอาวุโสนั้นได้รับความนิยมอย่างยากยิ่งใหญ่ ผู้อื่นต่างประหลาดใจที่ได้พบว่าเพียงหมากสีขาวและหมากสีดำบนกระดานจะทำให้เกิดความลึกลับอันมากมาย มันเทียบได้กับการสร้างโลกของตนเองขึ้นมาใบหนึ่งก็ไม่ผิด ท่ามกลางเสียงของลูกค้ามากมายบางคนกระทั่งเชื่อว่าผู้ใดควบคุมการเล่นโกะได้โดยสมบูรณ์เช่นนั้นจะมีโอกาสก้าวไปสู่ขอบเขตนักบุญ แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงกล่าวกันไปเรื่อยอย่างไรแล้วก็เป็นเกมชนิดหนึ่งมีหรือจะเชื่อมโยงถึงการก้าวหน้าสู่ขอบเขตนักบุญไปได้ ตอนที่หนึ่งพันสิบสาม อู่เทียนรักชอบการได้เล่นโกะโดยเฉพาะการเผชิญหน้ากับเหล่าลูกค้าในร้านต้นตำรับเพราะระดับการฝึกฝนเช่นเขาการฝึกฝนธรรมดานั้นแทบไม่ช่วยเหลือให้เกิดความคืบหน้าใดได้ที่เขาต้องการคือการเสาะแสวงหาพบเห็นสิ่งใหม่และสิ่งพิเศษโกะคือสิ่งที่ต้องตรงเงื่อนไขอย่างชัดเจนอู่เทียนมาร้านต้นตำรับแต่เช้าตรู่ทุกวันสหายเล่นโกะของเขาวันนี้ยังไม่มาดังนั้นจึงชวนลั่วฉวนที่น่าจะว่างอยู่ โกะหรือได้ลั่วฉวนไม่มีอะไรทำพอดีดังนั้นจึงรับปากของที่ต้องใช้เล่นโกะก็เพียงแค่กระดานหมากขาวและหมากดำกล่าวได้ว่าใครก็ทำขึ้นมาเพื่อใช้เล่นได้ด้วยเหตุนี้เมื่ออูเทียนและคณะเล่นโกะพวกเขาจึงเตรียมอุปกรณ์มากันเองแต่ว่าสำหรับลั่วฉวนเขานำเอากระดานโกะที่ระบบจัดหาให้ออกมาวางบนโต๊ะตัวโกะเหล่านี้เหมือนจะดูพิเศษกว่าปกติอูเทียนจับตัวหมากโกะพลิกไปมาพลางครุ่นคิด ของในร้านก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วลั่วฉวนกล่าวพลางอย่างย่างวางหมากสีดำลงตาหมากของขาวแล้ว สิ่งที่ระบบจัดหาไม่มีสิ่งใดธรรมดาก็เหมือนกับตอนเล่นไพ่ที่ภายนอกหากมองก็พบว่าไม่มีใดแตกต่างแต่ลั่วฉวนรับรู้ได้เมื่อพบว่าลั่วฉวนไม่คิดตอบคำถามอูเทียนจึงหยุดถามความสนใจของเขามุ่งหมายยังกระดานโกะตรงหน้าครุ่นคิดและวางหมากขาวตาแรกบนจุดดาวล่างซ้ายขอบคุณเถ้าแก่เฉินอี้อี้รับเค้กข้าวซากุระจากหยวนกวยพร้อมกล่าวขอบคุณเสียงหวานก่อนจะเดินไปพร้อมเฉินโม่พี่ชายท่านบอกว่า เมื่อคืนอาจารย์ เร่งร้อนกลับไปทำอะไรกัน ข้า ข้าก็จะทราบได้ยังไง อาจารย์ไม่ได้บอกอะไรเลย เฉินโม่ส่ายศีรษะ ฟู่ ร้อนร้อน เฉินอี้อี้เบาขนมในมือ ข้าคิดว่าต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลในชุดดำที่เดินผ่านหน้าร้านเถ้าแก่หยวนเมื่อคืนเป็นแน่ ตอนนั้นอาจารย์คล้ายจะทราบอะไรเข้า เออ ก็อาจจะเป็นไปได้ เฉินโม่มองทางเฉินอี้อี้อย่างอับจนเล็กน้อย ทราบว่าร้อนแล้วไฉนจึงรีบกิน มันอร่อย มันอร่อยจนข้ารอไม่ได้นี่ เฉินอี้อี้ตอบกลับ ระหว่างบทสนทนาคนทั้งสองจึงเดินเข้า ตรอกไปยังร้านต้นตำรับ เถ้าแก่เล่นโกะกับผู้อาวุโสอู่เทียน เฉินโม่พบเห็นสองคนกำลังนั่งหน้ากระดานหมากโกะงั้นหรือไปรับชมกันดีกว่า ข้าขอผ่าน เฉินอี้อี้ส่ายศีรษะ โกะน่าเบื่อเกินไป ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมท่านจึงชอบ เพราะว่ามันเต็มไปด้วยเรื่องราว เจ้าไม่คิดรับชมเลยจริงเหรอ เฉินโม่เผยพยายามชักชวนอีกฝ่าย เฉินโม่เฉินอี้อี้ ยืนกรานไม่ไป ข้าว่ามันน่าเบื่อ ก็ได้ เฉินอี้เฉินโม่ตอบรับก่อนจะเข้าไปรับชมกับผู้อื่นที่ยืนอยู่ก่อนแล้ว และแม้ว่าโกะไม่ได้รับความนิยมในหมู่ลูกค้าส่วนใหญ่ แต่ก็ยังมีหลายคนมารับชมลั่วฉวนกับอู่เทียนเล่นโกะเมื่อเฉินอี้อี้เดินไปซื้อไอศกรีมนางจึงได้เห็นอะไร บางอย่างที่ทำให้ดวงตาต้อง เกิดประกาย พี่อันเหวยหยาน ผู้นี้คือ เฉินอี้อี้เผยสีหน้าท่าทีสงสัยผ่านสีหน้า ได้ยินเสียงเรียกปิงชวนจึงหันมองดวงตาสีแดงนั้นราบเรียบและไม่เข้าไม่ช้าจึงมองลงไปยังโทรศัพท์พิเศษในมืออีกครั้ง ทั้งร่างของนางอยู่ภายใต้ชุดสีดำ อายุนั้นดูแล้วไม่มาก และใบหน้าก็ไม่ได้เผยท่าทีหรืออารมณ์ใดเลยแม้แต่น้อย ความรู้สึกอันคุ้นเคยปรากฏในใจเฉินอี้อี้ นางจึง นึกถึงเรื่องถึงละร่างในชุดดำเมื่อคืนนี้ชุดสีดำนี้คล้ายว่าจะเหมือนเกิดไปแล้ว ปิงชวนเสียงอันเย็นเยือก ดังขึ้น นามข้าเซินอี้อี้ เฉินอี้อี้แนะนำตนเองพร้อมเผยยิ้ม แย้มแจ่มใสด้วย ไม่มีการตอบรับใด สายตาของปิงชวนเพียงมองไปที่โทรศัพท์พิเศษโดยสีหน้าไม่แปรเปลี่ยนแม้แต่น้อย นิสัยนางก็เป็นเช่นนี้ อันเหวยหยานที่นั่งอยู่ด้วยอธิบายออกมา ข้าทราบแล้ว เฉินอี้อี้พยักหน้ารับ จากตรงนี้นางได้พบว่าเจ้าของเส้นผมสีเงินและดวงตาสีแดงไม่ค่อยชอบพูดกล่าวกับผู้อื่น ตัดกลับมาทางกระดานโกะ ลั่วฉวนต้องยอมรับว่าอู่เทียนเป็นคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่ง นี่ก็เพียงไม่กี่วันผ่านพ้นตั้งแต่ลั่วฉวนนำโกะออกมาให้เล่น อู่เทียนและคณะต่างทราบถึงกฎของโกะกันอย่างชัดเจนแล้ว ในเวลาเพียงแค่สิบนาทีโกะกระดานนี้จึงถึงทางตัน หมากขาวและหมากดำยึดครองพื้นที่ส่วนหนึ่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ข้ารู้สึก เอ่อ กลัวขึ้นมาแล้วสิ เฉินโม่กลืนน้ำลายอีกใหญ่ราวกับเขาแทบไม่อาจทนดูต่อได้ไหวจนต้องถอนหนีโดยไม่รู้ตัว กระนั้นสายตาก็ยังคงมองที่กระดานโกะไม่ไปไหน เขาคาดหวังว่าจะได้เห็นสถานการณ์ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงถัดจากนี้ช่วงที่ผ่านมาเขาพอเข้าใจสไตล์การเล่นโกะของลั่วฉวนกับอู่เทียนโดยคร่าวแล้วโกะของอู่เทียนคือความหนักแน่นก้าวเดินไปทีละก้าวทุกก้าวนั้นคิดอ่านมาอย่างแม่นยำของลั่วฉวนจึงแตกต่างออกไปทุกก้าวเป็นไปตามใจต้องการแม้กระนั้นก็ยังสามารถควบคุมสภาพรวมได้ดีเยี่ยมทั้งสองฝ่ายใกล้ถึงทางตันแล้วเฉินโม่รู้สึกว่าอีกฝ่ายอีกไม่ช้าจะต้องได้ตัวผู้ชนะขณะอูเทียนกำลังจะวางหมากแขนนั้นพลันค้างกลางอากาศพร้อมคิ้วที่ขมวดลั่วฉวนดื่มโคล่าไปอย่างไม่ร้อนใจเขาอดทนและรอคอยได้ไม่กี่วินาทีถัดจากนั้นอูเทียนพลันต้องส่ายศีรษะและวางหมากในมือกลับคืนกล่องหมาก ผู้อาวุโสอูเทียนไม่วางต่อแล้วเหรอ เฉินโม่เอ่ยถามด้วยความสับสน ไม่จำเป็นต้องเล่นต่อแล้ว ผู้อาวุโสอูเทียนส่ายศีรษะเพราะไม่มีโอกาสชนะแล้ว ข้าแพ้แล้ว ครั้งนี้ที่ได้เล่นกับลั่วฉวนคล้ายว่าจะจุดประกายอะไรให้อูเทียนได้อีกมากเพราะลั่วฉวนไม่คิดเล่นต่ออีกกระดานอูเทียนเลือกที่จะไปยังหมู่บ้านซากุระสั่งกาแฟสักแก้วหนึ่งและไปนั่งโต๊ะรับชมความงามชิงหยินเวลานี้กำลังเล่นเพลงจันทราสุขสว่างเสียงดนตรีจากเปียโนหลังใหญ่ได้เริ่มบอกเล่าถึงการเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยเสียงเพลงจากเปียโนเข้าสู่โสตประสาทรับฟังมันซ้อนทับจนเกิดความรู้สึกที่เพิ่งเกิดอู่เทียนราวกับตระหนักรู้อะไรเข้าณพระราชวังหลวงแม้ว่าผ่านการเตรียมการยาวนานแล้วแต่ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลกระทบต่อจักรพรรดิเทียนชิงอย่างมหาศาลมันราวกับเป็นการเพิ่มเหตุการณ์อันน่าจดจำเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ข้าคิดว่าพระราชสาสน์อาจไม่จำเป็นอีกต่อไป จี้อูฮุ่ยวางปากกาในมือลงพร้อมหันไปกล่าวกับเหล่าเล่าไปที่อยู่ข้างกาย องค์เหนือหัว อาจไม่ทราบที่จริงแล้วเหล่าขุนนางบริหารต่างพูดกล่าวถึงเรื่องนี้กันแล้ว เล่าไปเผยยิ้ม มีเรื่องเช่นนี้พวกเขากล่าวว่าอะไร จี้อูฮุ่ยเกิดสนใจ โทรศัพท์วิเศษ เล่าไปนำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมา แอปแชทนั้นสามารถทดแทนพระราชสารได้อย่างครบถ้วน อีกทั้งยังมีการวิดีโอคอลที่สามารถยืนยันแทนพระราชสารได้ เห็นด้วย จี้อูฮุ่ยพยักหน้ารับจากนั้นเขาจึงคิดอะไรขึ้นมาได้ กล่าวไปแล้วแอปแชทมีความสามารถวิดีโอคอล เช่นนั้นจึงจัดการประชุมราชวงศ์ได้หรือไม่ องค์เหนือหัว ข้าคิดว่ายังไม่จำเป็นจะดีกว่า เล่าไปส่ายศีรษะ เคยมีการกล่าวถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้ว เหล่าขุนนางบริหารส่วนใหญ่ยังคงปฏิเสธ